กองแรกที่จะพาไปนะคะ กองละครเตียงนางไม้ของผู้จัดอาร์ตพลังธรรมค่ะสำหรับฉากนี้เนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นฉากในฝันของป๊อปถากูลเลยทีเดียวค่ะเขาฝันว่าอยากจะมีสาวๆเนี่ยมาลุมล้อมนะคะ
อืม
แต่ว่าเมื่อได้อย่างนี้แล้วแต่ไม่ทราบเจ้าตัวจะว่ายังไงนะคะไปติดตามค่ะ
ค่ะ
ทำเอาหนุ่มป๊อปถากูลถึงกับเหงื่อแตกพลั่กกับความเร่าร้อนของสาวๆที่มารุมล้อมในละครเตียงนางไม้ของค่ายรักละครโดยผู้จัดอาร์ตพลังธรรมที่ผู้กำกับก๊อฟธันวารินเนรมิตฉากฝันร้ายของโยเกิร์ตรับบทโดยเบสชนิดาภาที่ฝันเห็นต้นรับบทโดยป๊อปถากูลถอดเสื้อโชว์หุ่นล่ำนัวเนียกับสาวๆที่แต่ละคนมาใน character ไม่ธรรมดาทั้งอุ้มอิสยาที่มาสวมบทอีเย็นแห่งนางทาสโบเบญจวรรณในบทคุณเลื่อมแห่งจันดาราแต่ที่เด็ดสุดเห็นจะเป็นมีนไข่ตุ้มที่ต้องแปลงโฉมเป็นเมขลาจากแม่เบี้ยค่ะ
เป็นความฝันของโยเกิร์ตค่ะกำลังนวดหน้าอยู่ แล้วก็จินตนาการเป็นฝันร้ายที่บอกว่าผู้หญิงที่มาเกี่ยวข้องกับพี่ต้นเนี่ย อย่างเงี้ยวนาเอยออนอนงเอยแต่จริงๆเนี่ยไม่น่ามาเลยอะ
ที่จริงไม่อยากเล่นเลยค่ะ มันเปลืองตัวแต่ว่าเป็นการแสดงก็เลยทำ
แต่เห็นว่าฉากจูบนี่หลาย take มากเลย take ที่คนนี้ค่ะ
จูบทุกคนตั้งแต่เล่นละครมาเนี่ยชอบเรื่องนี้ที่สุดเลย สาวสวยทั้งนั้นเลยมันนวลเนียตอนนี้แหละฮะก็เป็นฉาก love scene เล็ก ๆ ของผม เป็นฝันร้ายของเขาแล้วก็เป็นฝันดีของผมนะ happy มากเลยวันนี้ ก็ฝากขึ้น
ฝากละครเรื่องเตียงนางไม้ด้วยนะคะ รับรองค่ะว่าแซ่บถึงใจ
โสภิดาสุขันโทรายงาน
คือมีนนี่เป็นนางเอกใช่ไหมคะ เป็นนางเอกที่เซ็กซี่มากด้วยนะคะ